สวัสดีครับวันนี้เช้าวันศุกร์นะครับที่ สิบเจ็ด สิงหาคมนะฮะ ทองคำกับโลหะเงินเมื่อวานนี้ก็ปิดบวกขึ้นมาได้ต่อเนื่องเป็นวันที่สองนะฮะหลังจากที่ในระหว่างวันเนี่ยมีการแกว่งตัวขึ้นลงอยู่ในกรอบที่ค่อนข้างแคบทีเดียวแต่พอสัก ทุ่มสองทุ่มไปแล้วเนี่ยก็เริ่มมีแรงซื้อกลับเข้ามาราคาทองก็ดีดตัวกลับขึ้นมาแล้วก็มาปิดที่ ใกล้ๆแนวต้านของเมื่อวานนี้ส่วนราคาโลหะเงินนี่ในระหว่างวันก็ปรับฐานลงไปถึงแนวรับของเมื่อวันพุธนะครับก่อนที่จะดีดตัวกลับขึ้นมาแล้วก็มาปิดตลาดเหนือยี่สิบแปดเหรียญได้นะฮะสรุปแล้วราคาทองคำเมื่อวานนี้ปิดตลาด หนึ่งพันหกร้อยสิบห้า เหรียญประมาณนะครับบวกขึ้นมาสิบเอ็ดเหรียญกว่าๆส่วนราคาโลหะเงิน บวกขึ้นมาสามสิบเซนต์นะฮะปิดตลาดประมาณยี่สิบแปดเหรียญกับอีกยี่สิบเซนต์นะฮะข่าวดีที่เข้ามาส่งผลให้ราคาทองโลหะเงินแล้วก็ต้องหมายรวมไปถึงตลาดหุ้นในสหรัฐแล้วก็ราคาน้ำมันด้วยเนี่ยก็คงเป็นเรื่องของผู้นำของเยอรมันแต่ว่าคงต้องแอบเรียนไว้ในตอนเบื้องต้นนี้ก่อนเลยว่าจริงๆแล้วมันก็ยังไม่ได้มีอะไรใหม่นะฮะเพราะว่าผู้นำเยอรมันเนี่ยเขามีการให้มุมมองเกี่ยวกับ คำแถลงของประธาน อี ซี บี ในช่วงสักสัปดาห์สองสัปดาห์ที่ผ่านมาถ้าจำกันได้ตอนนั้นเนี่ยประธาน อี ซี บี มีการ ให้ แสดงมุมมองในลักษณะที่ว่า พร้อมที่จะใช้มาตรการในการรักษาระบบของระบบเศรษฐกิจของยูโรโซนให้คงอยู่ต่อไปเมื่อคืนนี้เนี่ยผู้นำเยอรมันเนี่ยนายกรัฐมนตรีของเขานะฮะก็ออกมาแสดงความคิดเห็นลักษณะที่ว่ามุมมองของประธาน อี ซี บี ที่แถลงออกมาในช่วงสัก สองถึงสาม สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยก็ตรงใจเป็นประเด็นเดียวกับสิ่งที่ผู้นำของยุโรปในหลายๆประเทศคิดอยู่ก็ตลาดก็เลยตีความว่าถ้าอย่างนั้นแล้วเนี่ยคงจะเป็นการส่งสัญญาณว่า อาจจะมีการออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจในอนาคตแต่ถามว่าในความเป็นจริงเนี่ยผู้นำเยอรมันเนี่ยเขาไม่ได้มีการพูดถึงประเด็นอะไรใหม่เลยนะครับก็เรื่องของการรักษาระบบของยูโรโซนเนี่ยเขาก็พูดออกมาก่อนหน้านี้ตั้งนานแล้วเพียงแต่ว่าเมื่อคืนนี้เนี่ยคงเป็นลักษณะที่ว่า ตลาดเนี่ยขาดปัจจัยบวกนะฮะก็เลยนำมีข่าวดีเล็กๆออกมาเนี่ยก็นำมาใช้เป็นประเด็นในการเก็งกำไรราคาทองก็เลยปรับตัวขึ้นตลาดหุ้นสหรัฐก็ปรับตัวขึ้นราคาน้ำมันราคาสินทรัพย์ต่างๆก็ปรับตัวขึ้นตามไปด้วยนะครับแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยประเด็นหลักๆคงต้องไปรอในตอนสักเดือนกันยายนนะครับในตรงนั้นเนี่ยก็จะมีเรื่องของศาลรัฐธรรมนูญเยอรมันจะตัดสินเรื่องของการช่วยเหลือประเทศอื่นๆจากรัฐบาลเยอรมันเนี่ยว่าขัดรัฐธรรมนูญของเขาไหมเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจของสหรัฐเรื่องการทำ คิว อี เนี่ยก็ตลาดก็ฝากความหวังเอาไว้ว่าการประชุมเฟดในเดือนกันยายนเนี่ยจะน่าจะมีความชัดเจนในช่วงนั้นเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตอนนี้เนี่ยก็คงเป็นการเล่นตามข่าวที่ออกมาเป็นรายวันซะมากกว่าแต่ท้ายที่สุดเนี่ยก็คงต้องไปรอในตอนเดือนกันยายนนะครับส่วนประเด็นอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับทองคำนะฮะเมื่อวานนี้ก็มีรายงานจากสภาทองคำโลกว่า ปริมาณความต้องการซื้อทองอุปสงค์นะครับในไตรมาสที่สองของปีนี้เนี่ยปรากฏว่าต่ำที่สุดในรอบสองปีตรงนี้เนี่ยถ้าอ่านจากข่าวก็อาจจะน่าตกใจนิดนึงแต่ว่า ถ้าเราดูจากการรายงานเนี่ยก็เป็นรายงานของไตรมาสที่สองที่ผ่านมาก็ราคาทองก็ตอบรับไปแล้วในระดับหนึ่งความต้องการซื้อที่มันลดลงไปเนี่ยมาจากสองส่วนคือจีนซื้อลดลงแล้วก็อินเดีย อินเดียที่เขาซื้อลดลงเนี่ยเราก็ทราบกันอยู่แล้วนะฮะว่าเขา มีการเก็บภาษีเพิ่มขึ้นในการซื้อขายทองคำในอินเดียมีการปรับเพิ่มภาษีแล้วก็ค่าเงิน รูปีของอินเดียเนี่ยอ่อนค่าลงเยอะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยราคาทองคำในรูปของเงินรูปีนี้ก็สูงสุดเป็นประวัติการณ์เข้าใจว่าขึ้นมาต่อเนื่องทีเดียวนะครับเพราะนั้นแล้วเนี่ยแรงซื้อในประเทศของเขาก็เริ่มลดลงอันนี้ก็เป็นสิ่งที่สะท้อนอยู่ในตลาดสะท้อนอยู่ในราคาอยู่แล้วนะฮะ ส่วนมุมมองของสภาทองคำโลกเนี่ยเขายังมองว่าช่วงที่เหลือของปีเนี่ย demand จากอินเดียเนี่ยน่าจะน่าจะยังมีกลับเข้ามานะฮะเพราะว่าช่วงปลายปีเนี่ยปกติแล้วเนี่ยจะเป็นช่วงที่มีความต้องการใช้ทองคำจากอินเดียกลับเข้ามาเยอะทั้งเรื่องของเครื่องประดับเรื่องของภาคการผลิตนะฮะที่มีการผลิตในเรื่องของชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ในอินเดียมีโรงงานอยู่หลายแห่งทีเดียวเขาก็ประเมินเอาไว้ว่าปลายปีเนี่ยน่าจะมีความต้องการซื้อกลับเข้ามาเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าดูจากประเด็นในตอนนี้เนี่ยเดือนกันยาก็จะมีเรื่องของ คิว อี ถ้ามีนะครับเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจของยุโรปเรื่องของดีวารีความต้องการใช้ทองน่าจะกลับเข้ามาเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยณขณะนี้เนี่ยก็ยังมองว่าปลายปีราคาทองน่าจะยังดีดตัวกลับขึ้นมาได้เราก็จะเห็นว่าช่วงนี้เนี่ยราคาทองปรับฐานลงมาเนี่ยก็ลงไปไม่ไกลนะฮะลงมาแล้วก็ตื้อๆซะมากกว่าแล้วก็ดีดตัวกลับขึ้นมาได้เป็นระยะระยะเพราะฉะนั้นก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันนะครับว่าราคาทองช่วงปลายปีอาจจะเริ่ม rebound กลับได้เริ่มดีดตัวกลับขึ้นไปจากระดับราคาตรงนี้นะฮะส่วนรายงานตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐเมื่อคืนนี้นะครับก็ ยังสนับสนุนให้ตลาดมองได้ว่าน่าจะมีการทำ คิว อี นะครับจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานรายสัปดาห์เพิ่มขึ้นแต่ก็ใกล้ๆกับที่ตลาดประเมินก็คงไม่มีอะไร ภาคการผลิตในเขตมิดแอตแลนติกของสหรัฐเดือนสิงหาคมก็ยังหดตัวอยู่ตัวเลขเริ่มขอสร้างบ้านก็ลดลงเกินคาดในเดือนกรกฎาคมประเด็นเหล่านี้ก็ยังสนับสนุนให้เฟดเนี่ยมีการทำ คิว อี ได้อยู่ตลาดก็ยังฝากความหวังไว้ในเดือนกันยายนเพราะฉะนั้นในช่วงสั้นๆตรงนี้เนี่ยคิดว่าคงยังไม่มีข่าวลบอะไรนะฮะราคาทองน่าจะยัง enjoy กับข่าวพวกนี้อยู่น่าจะยังปรับตัวขึ้นไปได้ส่วนสัปดาห์หน้าเนี่ยตลาดจะกลับไปให้ความสนใจกับ เรื่องของยุโรปมากขึ้นนะครับเพราะสัปดาห์หน้าเนี่ย นายกรัฐมนตรีของกรีซเนี่ยหลังจากที่เขาชนะการเลือกตั้งแล้วเขาก็ป่วยสักหน่อยนึงไปรักษาตัว สัปดาห์หน้าเนี่ยจะเป็นการเดินทางออกนอกประเทศแล้วก็ไปพบกับผู้นำเยอรมันผู้นำฝรั่งเศสแล้วก็เจ้าหน้าที่ระดับสูงของกลุ่มยุโรปเป็นครั้งแรกเลยนะฮะหลังจากเข้ามารับตำแหน่งอีกรอบนึงเนี่ยก็จะมีการพูดคุยกันซึ่งเชื่อเหลือเกินว่ากรีซเองเนี่ยคงจะพยายาม ขอร้องว่าขอให้เขาเนี่ย ลดการใช้จ่ายทางการคลังลงเนี่ยให้ชะลอออกไปก่อนหรือไม่ก็มีการขอใช้เงินเพิ่มขึ้นสักนิดหน่อยเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเศรษฐกิจในกรีซเนี่ยได้รับผลกระทบจากการลดภาระลดรายจ่ายทางการคลังลงมากเลยก็คงต้องดูนะฮะว่าเยอรมันฝรั่งเศสแต่ฝรั่งเศสน่าจะเห็นด้วยนะฮะว่าฝรั่งเศสผู้นำคนใหม่ของเขาเนี่ยก็มีแนวทางลักษณะนี้อยู่แล้วแต่ก็คงต้องดูว่าเยอรมันแล้วก็เจ้าหน้าที่อื่นๆของยุโรปเนี่ยเขาจะเห็นด้วยหรือเปล่าเพราะฉะนั้นสัปดาห์หน้าเนี่ยตลาดก็จะกลับไปมองเรื่องของยุโรปเรื่องของกรีซกับ ผู้นำชาติยุโรปมากขึ้นนะฮะถ้ามีข่าวดีออกมาแน่นอนราคาทองก็ดีดตัวกลับนะฮะแต่ว่าถ้าออกมาในทางตรงกันข้ามราคาจะปรับฐานลงแต่คิดว่าก็คงลงไม่ลึกนะฮะส่วนการเก็งกำไรในระยะสั้นในทองคำนะฮะก็เรียนเหมือนกับเมื่อวานนี้นะครับเมื่อวานนี้ขึ้นมาแล้วเนี่ยก็ขึ้นมาหนึ่งหกหนึ่งห้าปิดที่แถวๆนี้นะครับ stop loss ของการเล่นฝั่งขายอยู่ที่สิบ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ เหรียญนะครับก็ถ้าผ่าน หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ ขึ้นไปได้เนี่ยคิดว่าราคาก็น่าจะปรับตัวขึ้นไปทดสอบแนวต้านที่ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ แต่ทีนี้ที่ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ เนี่ยมันก็ยังเป็นระดับแนวต้านที่ดูจะมีนัยสำคัญในทางเทคนิคนะฮะถ้าขึ้นไปก็ปิดสถานะลดความเสี่ยงลงสักหน่อยนึงแต่ถ้าหากในระหว่างวันราคากลับปรับฐานลงไปใกล้ๆแนวรับ หนึ่งพันหกร้อย หนึ่งพันหกร้อยห้า เหรียญหรือเต็มที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ ก็ยังเป็นจุดที่สามารถเข้าไปเก็งกำไรด้านซื้อได้เหมือนเดิมนะฮะ stop loss ฝั่งซื้อ หนึ่งห้าแปดศูนย์ นะครับส่วนโลหะเงินนะครับเมื่อวานนี้ก็ ปรับฐานลงไปถึงแนวรับของเมื่อวันพุธเลยนะฮะ ยี่สิบเจ็ด หกสิบ ยี่สิบเจ็ด เจ็ดสิบ ก่อนที่จะดีดตัวกลับขึ้นไปแล้วก็มาปิดประมาณ ยี่สิบแปด เหรียญ ยี่สิบ เซนต์ได้แนวโน้มยังน่าจะปรับตัวขึ้นไปได้ต่อนะฮะโลหะเงินถ้าจะมีการ ขายกลับออกมาเนี่ยคิดว่าย่อตัวลงมาเนี่ยเต็มที่ ยี่สิบเจ็ด แปดสิบ ยี่สิบเจ็ด เก้าสิบ เนี่ยน่าจะรับอยู่แล้วก็น่าจะดีดตัวกลับขึ้นไปได้นะฮะเพราะงั้นแนวโน้มช่วงวันนี้แล้วก็ไปถึงสัปดาห์หน้าเนี่ยราคาทองคำอาจจะอยู่ในช่วงของการพลิกขึ้นมา rebound กลับขึ้นมานะฮะหลังจากปรับฐานลงมาหลายวันเพราะงั้นเก็งกำไรช่วงนี้เนี่ยลงมาปรับฐานลงมาก็รอซื้อนะฮะขึ้นไปก็รอใกล้ๆแนวต้านแล้วค่อยปิดสถานะนะฮะสำหรับวันนี้แล้วก็สัปดาห์นี้มีเท่านี้นะครับแล้วเดี๋ยววัน จันทร์พบกันใหม่นะฮะวันนี้สวัสดีครับ